อ่ะ มาดูต่อครับในข้อนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราส่วน อัตราส่วนเฮ้ย A ต่อ B เท่ากับสองต่อสาม B ต่อ C เท่ากับสี่ต่อห้า สังเกตไหมมันมีตัวเชื่อม ตัวเชื่อมที่ต่อกันไปก็คือ B ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ชัดถ้าพี่ชัดมองนะลูก A ต่อ B ครับ A ต่อ B เท่ากับสองต่อสาม A ต่อ B พี่ชัดเขียนเป็น A ส่วน B ได้ไหมเขียนเป็น A ส่วน B นะขอเขียนเป็น A ส่วน B นะ เท่ากับสองต่อสามครับ แล้ว B ต่อ C B ต่อ C เท่ากับเท่ากับสี่ต่อสี่ต่อห้า เฮ้ยตัวที่มันเป็นตัวเชื่อมกันคือตัว B ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัว B มันยังไม่เท่ากันเราทำให้มันเท่ากันได้ไหมครับทำได้ลูก <laughs> ทำไงอ่ะ B ตัวนี้เป็นสาม B ตัวนี้เป็นสี่เพราะฉะนั้น สิบสองไหม ทำให้เป็นสิบสองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คูณนะลูกตัวนี้คูณสี่ถ้าคูณสี่แล้วก็ต้องคูณข้างบนด้วยตัวนี้คูณสามถ้าคูณสามแล้วข้างล่างก็ต้องคูณสามด้วยเพราะฉะนั้นมันจะได้อัตราส่วนที่เท่ากันออกมาครับมันก็จะกลายเป็นเอ่อสองสี่แปด แปดส่วนสิบสองลูก แล้วก็อะไร สิบสองส่วน สิบห้าเราก็เลยได้ข้อสรุปใหม่มาครับว่า นะครับ A ต่อ B ต่อ C ได้เป็นอะไรเอ่ย แปดต่อ สิบสองต่อ สิบห้า เพลงจำได้ไหมครับถ้ายังจำได้ยกมือหน่อยได้ไหมลูก จำได้ไหม จำได้เนาะเออพี่พี่ว่าหนูน่าจะทำไม่ทันเวลาหนูเลยแบบเดาเลยนะครับเอาดีมากน่ารักมาก โอเค อ่ะพี่ชัดข้อนี้หนูจะหนูจะเดาไงถ้าเกิดพี่ชัดบอกให้เดาพี่ก็ตัดข้อนี้ทิ้งจริงนะ เพราะข้อนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเลย เออแล้วคราวนี้แปดสิบห้าจุดสองเป็นห้าจุดเจ็ดพี่ชัดหนูตัดข้อไหนพี่ว่าเฟยเริ่มรู้แล้วเฟยจะตัดข้อไหนข้างหลังเป็นสองใช่ไหมสองเป็นเลขคู่ชัดตัด ก็เหลือละเหลือแปดสิบห้าจุดห้ากับแปดสิบห้าจุดเจ็ด จริงไหม เอาเรามาลองดูกันเรามาลองดูกันว่าตัดแล้วมันจะได้ไหมนะครับเอามาลองดูคราวนี้ เขาถามต่อครับว่า A บวก B บวก C เท่ากับหกร้อย A บวก B บวก C เท่ากับหกร้อยเฮ้ยแปดต่อสิบสองต่อสิบห้าเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามันเท่ากับหกร้อย เพราะนั้น มันจะมีตัวที่แฝงอยู่ข้างในมันก็คือค่าคงที่ค่าหนึ่งพี่ชัดมองแบบนี้ได้ไหมครับ มองแบบนี้ได้ไหมครับถ้าเราเจอโจทย์แนวนี้นะลูกพี่ชัดกำหนดเลยครับว่า นะครับ A เท่ากับ แปด เค กำหนดแบบนี้เลย ถูกไหมมันจะมีค่าคงที่ค่าหนึ่งพี่ชัดก็เรียกมันว่า K แล้วกัน ต่อไป B ลูก ก็เท่ากับ สิบสอง เค นะครับ แล้วก็ C ลูก C เท่ากับ สิบห้า เค เพราะนั้นทั้งหมดเนี้ยครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรนะ A บวก B บวก C มันก็จะกลายเป็น แปด เค บวก สิบสอง เค บวก สิบห้า เค แล้วเท่ากับอะไร หกร้อย ตามที่โจทย์บอกเลย เอารวมกันเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ บวก สิบห้า เป็น สามสิบห้า เค ส่วนด้วย หกร้อย เพราะนั้น K เดียวก็เท่ากับ หกร้อย ส่วนอะไร สามสิบห้า เอาตรงนี้ไม่เสียเวลาขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ เวลาสอบฝากไปคิด n เองนะ แม่ห้าก็ตัดได้นะครับ หกร้อยหาร สามสิบห้า นะครับ ได้ K เท่ากับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ลูก ประมาณนี้ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม กว่าๆก็ปัดเป็นสักจุดหนึ่งสี่ นะ แล้วโจทย์ต้องการอะไรจากเรา โจทย์ต้องการอะไรจากเรา A บวก B ลบ C เท่ากับเท่าไหร่ อย่าเพิ่งลอกนะ อ้าว เพราะนั้นมาครับ A ของเราคือใครลูก A ของเราคือ แปด เค ก็จะกลายเป็น แปด คูณกับ K ก็คือ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ได้เท่าไหร่ล่ะ B ก็คืออะไรครับ B ของเราก็คือ สิบสอง เค ใช่ไหม K ของเราก็คือ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ลูก ส่วน C ของเราก็คือ สิบห้า คูณกับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะ แปด คูณ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ได้ร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยนะครับ ร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ลูก อืม ต่อไป สิบสอง คูณ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ได้ สองร้อยห้าจุดหกแปด ครับ ต่อไป สิบห้า คูณ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ได้ สองห้าเจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะ จบแล้ว เพราะฉะนั้นสุดท้ายครับ A ของเราก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง บวกกับ B ก็คือ สองร้อยห้าจุดหกแปด ลบกับ C ก็คือ สองห้าเจ็ดจุดหนึ่ง ได้เท่ากับ สิบหนึ่งสามเจ็ดจุดหนึ่งสอง บวก สองศูนย์ห้าจุดหกแปด ลบ สองห้าเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ได้ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ว้าว ว้าว อุ้ย เป็นข้อที่เราไม่ได้ตัดทิ้งจริงด้วยเฟยพี่ชัดไม่ได้อยากให้หลักการเดาอะไรมากมายนะครับ ไม่อยากให้ไปเดานะ จริงๆอยากให้คิดได้นะครับ เอาลอกครับ ฝากน้องๆด้วยนะครับ